วันนี้ผมจะพาน้าๆมาตกปลากันที่รีสอร์ทบ้านอ่างทองกันนะครับ และแพที่เราจองได้เป็นแพเบอร์สิบห้าครับวันนี้ช่วงเวลาก่อนที่ฝนจะตกในช่วงเย็นนะครับ ตีไปมีอาการทุกไม้เลยครับนาๆจนได้ตัวนี้ฮะ ทับทิมมาแล้วท่านผู้ชม หืมหนกโหนกมาเลย
จะตกน้ำไหม
เปิดเบรกหน่อยเปิดเบรกหน่อย เฮ้ยฟังเสียงเบรกดิ ฝั่งนู้นมีเบรกว่าฝั่งนู้นอะ เต็มปากเหรอพี่ เพิ่งเพิ่ง เฮียแม่งมุดว่ะ งัดก่อน ไม่ได้กินไม่เข้ากุ้งด้วยแป๊บนึงตัว สวย ช็อตเนี่ยเวลายกขึ้นมา ปลาทับทิมที่นี่ถือว่าสวยมากนะครับ เนื้อตัวสะอาดขึ้นจากกระชังก็ลงบ่อทันทีเลยฮะไซส์น่าจะประมาณโลสามครับตัวนี้